ใกล้
ใกล้
แต่ถ้ามันไม่มีมุกมันไม่สวยนะ
อ่าต้องหย่อนเกล็ดอีกนิดนึง
มันแนบกับ
แนบสปริงไม่เหมือน
อ๋อ
เรามาจะเป็น
ของมันเมียมันตัวเล็กไง ของไอ้เป้เมียมันตัวใหญ่
ว่าวันนี้เอาอยู่มานั่ง
ยังไง
เอาเถอะ
เขา
ไม่ห่วงเลยข้างล่าง
ทำไมมันแพงจัง
แพงกว่าเขาสี่พันเอง
เออแพงจัง
เดี๋ยวอัพขึ้นแล้วของพี่ป๊อปสามแปดแล้วเนี่ย
แพงกว่าสี่พันเอง
เอาอีกคันนูนลงมา
ต้องถ่ายตอนวิ่งเลยบ้าง
แต่ล่างอ่ะจะอยู่ข้างล่างนะมึง
นิ่มเอาพ่อ ไปรูดหลุมบ้านยายลีไปรูด
ไก่